หลังจากที่ผู้สื่อข่าวของสถานีโทรทัศน์ช่อง สิบสาม สยามไทยได้มีการนำเสนอข่าวของนายรัฐพลธุรพันธ์นายอำเภอผักไห่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่ได้ลงพื้นที่ไปตรวจเยี่ยมตามโครงการซ่อมแซมบ้านผู้ยากไร้ในพื้นที่ของตำบลท่าดินแดงอำเภอผักไห่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาและมีการแชร์โพสต์ลงในสื่อโซเชียลเฟซบุ๊กกลุ่มคนรักบ้านเกิดผักไห่ได้เห็นถึงความช่วยเหลือที่นายอำเภอผักไห่ได้ลงพื้นที่มาติดตามโครงการซ่อมแซมบ้านผู้ยากไร้และได้มีผู้ใช้เฟซบุ๊กชื่อเสน่ห์สภาพทรงได้แสดงความคิดเห็นเพื่อขอความช่วยเหลือให้กับสองตายายที่อยู่ในบ้านที่ต้องใช้ไม้ค้ำยันเสามาเป็นเวลานานซึ่งอาจเกิดอุบัติเหตุได้ นายอำเภอผักไห่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาจึงได้ลงพื้นที่พร้อมด้วยปลัดอำเภอผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านสมาชิกอสและอสมไปยังบ้านเลขที่ ยี่สิบสี่ทับหนึ่ง หมู่ที่ สิบ ตำบลลาดชิดของนายยวนสุดสาครอายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปีนางชลอสุดสาครอายุ หกสิบเจ็ด ปีสองสามีภรรยาซึ่งอาศัยอยู่กับหลานชายวัย ยี่สิบสี่ ปีอีกหนึ่งคน โดยบ้านหลังดังกล่าวนั้นมีอายุมากกว่า ห้าสิบ ปีและมีสภาพทรุดโทรมหลังคาและฝาบ้านมุงด้วยสังกะสีเก่าโครงสร้างของบ้านเป็นไม้ผุพังต้องไปอาศัยอยู่ในห้องน้ำโดยทั้งสองตายายมีรายได้จากเพียงเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุส่วนหลานชายประกอบอาชีพรับจ้างทั่วไป ทั้งนี้นายอำเภอผักไห่ได้รับปากจะเร่งดำเนินการช่วยเหลือสองตายายเพื่อให้มีคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นและเบื้องต้นก็ได้มีการหารือร่วมกับคณะที่ลงพื้นที่โดยจะใช้แรงงานของชาวบ้านในพื้นที่ร่วมกันและจะดำเนินการหางบประมาณเพื่อดำเนินการโดยเร่งด่วนก่อนที่จะเข้าสู่ฤดูฝนนี้